ฉันไม่รู้จริงๆค่ะ
ช่วยจ้องตาผม และตอบผมอีกครั้งได้ไหมครับ
คือฉันไม่รู้ค่ะ
คุณเชื่อเรื่องกรรมเก่าไหมครับ
อะไรคะ
คุณเคยคิดไหมครับ ว่าทำไมคุณกับจรุงจิต ยังไม่แต่งงาน ยังไม่แม้แต่จะมีแฟน ทั้งๆที่พวกคุณทั้งสวยรวย มีทุกอย่างที่คนอื่นไม่มี มันเป็นเพราะอะไร มันเป็นเพราะกรรมเก่าที่คุณเคยสร้างในอดีตไงครับ และในปัจจุบัน ถ้าพวกคุณยังคิดทำบาปกลั่นแกล้งใครอีก อนาคต พวกคุณอาจจะกลายเป็นคนพิการ ผู้โดดเดี่ยวเดียวดาย นอนพังงาบพังงาบ ไร้สามีดูแลก็ได้
เฮ้ยแต่เอง นี่เป็นนกเลี้ยงของลุงพานโลง เฮ้ยเราไปดูกันเถอะไปสิแต่เองว่าไงเขาก็ว่างั้นแหละ ไป โอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะอยู่กันเป็นคู่ด้วย น่ารักจังก็น่ารักดีนะ แต่เขาไม่ชอบเลยอ่ะที่มันอยู่กันเป็นคู่แบบเนี้ย จริงด้วยเขาก็ไม่ชอบหมั่นไส้ งั้นเรา ออกไปสิ ออกไป จับมันเลยนะจับ จับมันออกมาตัวนึง นี่ฉันได้มันแล้วปล่อยเลยปล่อยเลยไปเลย อุ้ย ยังมีแฟนเลยเนาะอยู่เป็นโสดไปอ่ะดีแล้ว สมแน่เนาะ
คุณมีอะไรที่จะบอกผมแล้วใช่ไหมครับ
คือว่า